ดำก็เคยซ่อมแล้ว ตัวนี้ก็แอมขาวนะครับ ลุ่ม โอ้โห โอ้โห สุดยอดมาก เออ ชอบนะ ผมชอบ หายไปตัวหนึ่งนะเนี่ย น่าจะอยู่บ้านลูกค้านะ โอ้ ถ้าครบเลยแจ๋วเลยเนี่ย แอมขาวเนี่ย อืม นะครับ ลูกบิดเป็นไม้ด้วย สุดยอดครับ ไปดูภายในกันครับ ยังไม่เสียบปลั๊กนะ ไปดูภายในครับ ภายในแอมขาวนะครับ ทรานซิสเตอร์ก็เป็นแบบนี้แล้วนะ ใช้ตัวนี้นะครับ โอ้ ต้องเปลี่ยนแถบลำโพงด้านหลังก่อนนะ เพราะว่าแถบลำโพงด้านหลังพังนะ มาดูกัน นี่เลย เห็นไหมครับ ตัวนี้ได้อยู่เว้ย ได้อยู่นะ โอ้ ไม่มีนะ ไม่มีสีแดงให้นะครับ เปลี่ยนออกเลยนะครับ สี่ตัวนี้ นี่ ทีนี้นะครับ ทรานซิสเตอร์ที่เป็นรูปทรงแบบนี้นะครับ น็อตเข้าไปโดยตรงนะครับ ถ้ามีบูทที่รองอยู่กับทรานซิสเตอร์ตัวเดิมก็ออกนะครับ ออกเลยหมุนเข้าไปโดยตรงแบบนี้ ตัวนี้ไม่มีน็อตตัวเมีย ก็มีแต่พลาสติกบูทรองจากทรานซิสเตอร์ตัวเดิมก็แน่นดีอยู่นะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวดำเนินการนะครับ ตัวนี้แต่ต้องลองก่อนนะครับ ถ้าเกิดว่าลองได้แล้วค่อยมาเก็บรายละเอียดในส่วนนี้ต่อไปนะครับ อ่ะ ทีนี้ก็ต่อแถบลำโพงได้แล้วก็ลองเครื่องนะครับ ทีนี้ทำการลองเครื่องนะครับ เปิดเครื่องนะครับ เงียบนะครับ ไม่ดังนะครับนะ สัญญาณอินพุตเข้าครับ สัญญาณอินพุตเข้านะครับ ไม่มีเสียงออกนะครับ วอลลุ่มอยู่ในตำแหน่งสุดแล้วนะครับ นี้สุดแล้วนะครับ ไม่ดังนะครับ ไม่ดังเลยเงียบเลย ทีนี้ สัญญาณนะครับ ลองภาคขยายนะครับ เข้าไปที่อินพุตของภาคขยายโดยตรงนะครับสามารถดังได้นะครับ ภาคขยายดังได้ เข้าไปที่ขาสาม volume เลยครับ เงียบนะครับขาสอง volume เงียบนะครับ นะครับ input เข้าโดยตรงขยายดังนะครับ นะครับดังนะ นะครับเข้านี้ไม่ดังนะครับ เข้าตรงไมค์ครับไมค์ input ก็ไม่ดังนะครับ ก็แสดงว่าบอร์ดนี้นะมีปัญหานะครับ ช้าพอไหม ช้าพออยู่นะครับ เอาใหม่นะครับถ้าไม่ช้าพอ สัญญาณเสียงนะครับเข้านะครับ ไม่ดังนะครับ ถอดสัญญาณเสียงออกมาเข้าตรง input ของภาคขยายโดยตรงนะครับ ครับนี่นะครับ นี่นะครับ นะครับ นะครับ เข้าขาสาม volume ไม่มีเสียงออกนะ เข้าตรงไมค์ in ไม่มีเสียงออกนะครับ นั่นก็แสดงว่าสัญญาณตัวนี้ทำงานแล้ว สัญญาณ input เส้นเส้น input ของแอมนี่มาจนถึงตรงนี้แล้ว เอาสัญญาณมายัดเข้าตรงนี้ไม่ดังแล้วก็มายัดเข้าไปตรงไมค์ก็ไม่ได้แสดงว่าต้องดูการทำงานของบอร์ดนี้นะไม่ว่าจะเป็นไฟเลี้ยง ไอ ซี นะหรือว่าจะมี volume ตัวไหนที่มันขาดเสียหายอยู่หรือไม่อย่างไร นะครับก็เน้นไปที่ไฟเลี้ยง ไอ ซี นะนะครับ ดูกันครับ ทีนี้มาดูไฟที่ ไอ ซี นะครับเพื่อน ทั้งมิเตอร์ยี่สิบ อ่าอย่างนี้เลยนะครับนะ เพื่อที่จะวัดไฟที่ ไอ ซี นะครับ ไอ ซี ตัวนี้เขาจะมีไฟ ที่ขาแปด เป็นไฟบวกนะครับ แล้วก็ที่ขาลบ อยู่ที่ขาสี่นะครับไฟลบที่ขาสี่นะครับ โดยการจับกาวนะครับ ไปเส้นหนึ่ง กาวอยู่ที่ จุดต่อลำโพงนะครับแถบลำโพงสีดำนะครับ อ่าทีนี้วัดขาแปดนะครับวัดขาแปด ไม่มีไฟนะครับขาแปดไม่มีไฟนะครับ ขาสี่นะครับขาสี่ทีนี้ดูขาสี่นะครับ ขาสี่จะต้องเป็นไฟลบนะครับ ยี่สิบห้านะครับ ขาสี่มีไฟแล้วนะครับลบยี่สิบห้านะครับ แต่ว่าขาแปดนะครับ บางทีมันมี มันมันไม่สะอาดมันก็วัดไม่ได้มันต้องเขี่ยให้สิ่งสกปรกที่ขาเขาออกไปด้วย ไม่มีไฟนะครับ ทีนี้พอไม่มีไฟแล้ว นะครับ ไอ ซี ก็ทำงานไม่ได้แน่นะครับ ทีนี้ไฟเขาจะมาจากบอร์ดจ่ายไฟนี่นะครับนะ บอร์ดจ่ายไฟ ซึ่งติดอยู่กับบอร์ดขยายนี่น่าจะเป็นชุดนี้นะครับ เป็นชุดที่แบ่งไฟนะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ C filter ชุดนี้นะครับ ไดโอดชุดนี้ก็เอาไฟจากชุดนี้มาเลี้ยงขยายนะครับ แล้วก็ทำการแบ่งไฟนะครับ โดยมีตัวต้านทานนะครับ แล้วก็มีซีเนอร์ไดโอดคุมไว้นะครับ ซึ่ง ซึ่งถ้าเกิดว่าเราวัดแบบนี้ เห็นไหมครับ ได้ ยี่สิบห้า โวลต์นะครับ มีไฟ ยี่สิบห้า โวลต์นะครับ เห็นไหมครับ ไฟจุดนี้นะครับ เขาจะแบ่งออกเป็นบวกลบนะครับ นั่นก็หมายความว่าซีเนอร์ไดโอดตัวนี้เนี่ย ใช้ไดโอดตัวเดียวนะครับ พอควบคุมไฟไว้นะครับ ตามปกติเราจะเห็นส่วนมากจะเห็นมีไดโอดสองตัวแบบนี้นะฮะ แต่ว่าเครื่องนี้ใช้ไดโอดตัวเดียวนะครับ ประหยัดไดโอดลงไปนะครับ ซึ่งวัดแล้วเนี่ยไดโอดตัวนี้ ก็ควบคุมไฟไว้ที่ ยี่สิบห้า โวลต์นะครับ แต่ทีนี้ไฟมาถึง ไอ ซี ตัวนี้เท่าไหร่ครับ ถ้าเกิดว่าเราวัดแบบนี้นะ นะครับ ถ้าเกิดว่าเราวัดแบบนี้เราก็จะได้เท่าไหร่ครับดูนะ เห็นไหมครับ ยี่สิบห้า โวลต์เห็นไหม แต่ถ้าเกิดว่าเทียบกับกาวแล้วมันไม่ได้นะครับ เทียบกับกาวนะครับ เทียบกับกาวแล้วมันจะได้แบบนี้ แต่ว่าขาแปดมันจะไม่มี เห็นไหม แล้วทีนี้เราก็ต้องไปตามดูว่า จุดที่เสียเนี่ยมันอยู่ตรงนี้ หรือว่าจุดที่เสียอยู่นี่นะครับ แต่ในลักษณะแบบนี้ ก็ต้องดูให้ทั่วล่ะครับ ก็เข้าสู่กระบวนการการเช็คหาตัวเสียนะครับ เดี๋ยวจะต้องเริ่มจากชุดจ่ายไฟเขานี้ก่อนนะครับ อาขาดไหมนะครับ สีช็อตไหมนะครับ เอามาดูกันว่ามันจะเป็นเพราะอะไรนะครับ ยังไม่ไปถึงนั่นนะ เอาเอานี่ก่อนนะครับ เป็นแปลกๆอยู่นะครับ แถวๆนี้นะครับนะ เอาหมุนน็อตออกนะครับ มาดูว่าอาขาดไหม สีช็อตไหมนะครับ ถึงจุดนี้ต้องใช้มิเตอร์แบบเข็มนะครับ เพื่อให้เกิดการง่ายในการดู ตั้งมิเตอร์ที่คูณหนึ่ง